สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็วันพฤหัสนะครับผม ที่ 27 กรกฎาคมนั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะผม GTA V Online นะครับก็ได้มีการอัปเดตแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูเลยครับว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่หรือว่ามีรถใหม่มาไหมนะเพื่อนๆนะ Let's go เลยครับผม มาดูรถข้างหลังของผมก่อนเลยนะครับผมคันนี้นะผมก็จะเป็นนะฮะMitsubishi Pajero Evolution นั่นเองนะครับผมคันที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ Monster City นั่นเองนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ขี่สนุกนะครับผมเป็นแนว Off-road นะครับขี่มันมากนะครับแค่ขี่ทางธรรมดาก็ขี่มันแล้วนะครับก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลาย rare ไหมนะแต่ไม่น่าใช่นะเพราะว่า ไม่มีการประกาศอะไรเลยนะครับน่าจะไม่ใช่ลาย rare นะเพื่อน ดูคันต่อไปกันเลยครับผมคันนี้ก็จะเป็น Neo นั่นเองนะครับผม Neo นะครับคันนี้ก็เป็นรถที่เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะผมเป็นรถ Limited นะครับแต่ว่าก็ยัง สามารถหาซื้อได้ใน Auto Shop นั่นเองนะครับผมเป็นรถคลาสสปอร์ตนะเห็นหน้าตาอย่างนี้แต่รถเป็นคลาสสปอร์ตนะครับเป็นรถที่ขับดีขับมันนะครับผมแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับเป็นล้อที่ไม่สามารถแต่งได้นะครับผม ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะที่ค่อนข้างดีนะผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับไม่แน่ใจว่าชีวิตจริงนี่เป็นยี่ห้ออะไรนะครับผมแต่ว่าลายนี้ก็น่าจะไม่ใช่ลายอะไรเช่นกันนะครับเพราะลายนี้ผมเหมือนผมเคยเห็นอยู่นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ขับดีมากนะครับแล้วก็มันสมควรจะอยู่ในระดับซุปเปอร์คาร์นะครับแต่ว่าก็ อยู่ใน GTA V Online ก็จะเป็นคลาสสปอร์ตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในร้าน Regen และร้าน Southern ต่อเลยครับว่ามีอะไรมาใหม่ไหมนะเพื่อนๆนะ ร้าน Regen นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับผม Regen ไม่มีนะครับผมคัน LA Courage นี่ก็ไม่ได้เอาออกนะครับผมก็รีวิวไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถไปหาคลิปดูได้เช่นกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับแล้วก็รถก็ไม่ลดราคานะครับหน้าแรกนะ ก็เลื่อนลงมามีไหม โอเคผม Emerald นะครับผมลดราคานะครับเป็น McLaren Senna นั่นเองนะครับลดราคาจาก 2,700,000 เหลือ 1,900,000 นะครับผมใครที่อยากได้ McLaren Senna ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ เลื่อนลงมาก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่มีอะไรมาใหม่แล้วนะฮะ ก็ไปดูร้านเอ้ย <laughs> ขอโทษครับผมต้องพาไปดู4ประตูก่อนเนาะ ลืมฮะลืมตัวนะ ก็ไม่มีนะผมไม่มีอะไรมาใหม่เลยมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีลดราคานะครับผม ก็เป็น Project PR4 เนี่ยครับลดราคานะครับผมในสัปดาห์ที่แล้วนะ R88 กันยาวันลดราคาไปไม่รู้เพื่อนๆได้ซื้อกันไหมนะครับผมในสัปดาห์นี้ Project PR4 ลดราคานะครับเป็นF1 ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับในบรรดา F1 นะครับถึง BR8 จะแรงกว่านะครับแต่ว่า PR4 ค่อนข้างจะ balance เลยทีเดียวนะครับทุกสายทุกเส้นเลยนะครับผมคือ ตอนที่เอาไปแข่งจริงเนี่ยโหผมลองมา4คันแล้วนะผมมองว่า PR4 เนี่ยคือ balance มากนะครับ ราคาลดราคาจาก 3,500 ล้านเหลือ 2,400 ล้านนะครับราคาอาจจะแพงกว่า BR8 จริงนะครับแต่ทำไมบางคนบอกว่าอาจจะทำไมมันถึงแบบว่า BR8 แรงกว่าไม่รู้นะครับมันอาจจะเป็นที่แล้วแต่ค่ายครับเพื่อนๆ ไอ้คำนำหน้าเนี่ยมันคือค่ายแต่ละค่ายไงเพื่อนๆ ผมดูทรงแล้วอันนี้น่าจะเป็นค่ายของHonda กับ McLaren นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านซอสกันหน่อยครับ เป็นลดราคานะครับผมปาเจโร่ลดราคานะครับจาก1.4 ล้านเหลือ 1.1 ล้านนะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับประมาณ 300,000 นะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองขับกันดูนะว่ามันก็ขับดีเหมือนกันนะครับ เลื่อนลงมาก็ไม่เห็นนะครับว่ามีอะไรแบบ มาใหม่นะครับสรุปเลยนะเพื่อนๆร้านรีเจนกับร้านซอเทิร์นนะครับไม่มีรถอะไรมาใหม่เลยนะครับผมแล้วก็รถที่ลดราคาก็น้อยมากๆเลย ออฟโรดครับผมก็ไม่มีนะครับผมแล้วก็ Luxury ครับผมก็ไม่มีนะครับมอเตอร์ไซค์ครับผม ก็ไม่มีนะครับผมมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ลดราคาเลย Special พวกโกคาร์ทก็ไม่ลดราคานะครับไปดูร้านWarstock นะครับผม Warstock นะครับก็จะมีลดราคานะครับผมน่าจะเป็นพวกของแต่ง Avenger นะฮะ ลดราคาไหมก็น่าจะไม่ลดนะครับผม ผมสงสัยผมดูผิดนะผมนึกว่าจะลดราคาอีกนะเพราะมันลดบ่อยมากนะครับก็สรุปเลยว่า Warstock ก็ไม่มีของมาใหม่นะครับปกติยังเหลือฮอยลำนึงนะครับต้องมาแล้วนะครับแต่อันนี้ยังไม่มานะครับผม ก็ยังรอต้องรอกันต่อไปนะฮะ Warstock ก็ไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับ มันลดน้อยไปไหนครับเนี่ย ผมว่ามันลดน้อยไปนะมันไม่มีอะไรลดราคาเลยเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่า MOC กับว่า Terabyte ลดไหมนะของข้างในนะเพื่อนๆอันนี้ผมดูไม่ได้นะครับเพราะมันล็อกอยู่นะครับ เมดแบงค์ครับผมธุรกิจนะฮะมาดูกันสักหน่อยธุรกิจอาจจะมีอะไรคูณนะขับเฮาไม่ลดนะครับผมบังเกอร์ไม่ลดนะครับแล้วก็ hangar นะครับไม่ลดเช่นกันนะครับ Facility ครับผมไม่ลดนะครับ ใน คลับนะครับผมไม่ลดนะครับผมแล้วก็ arcade นะครับก็ ไม่ลดราคานะครับ Auto Shop ก็น่าจะด้วยนะครับอันรหัสนี้ผมก็จะไม่มี Auto Shop นะก็จะไม่ได้ให้ดูนะครับอันนี้เป็นตัวรองของผมนะครับ ไม่มีอะไรลดราคาแบบเจ๋งๆเลยนะเพื่อนนะไปดู Destiny กันหน่อย โรงรถนะครับผม50คันลดราคาแล้วนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปจัดนะครับโรงรถมีอันเดียวนั้นเพื่อนโรงรถจอด50คันมีแค่อันเดียวนะครับใครอยากได้ก็ไปจัดนะครับลดราคาจาก2.7 ล้านเหลือ 1.9 ล้านนะครับลดประมาณ 800,000 เลยนะครับผมใครสนใจก็อย่าลืมไปจัดนะครับ Destiny Exclusive นะครับผมก็คือพวกตึก CEO นะครับของแต่งตึก CEO ก็ไม่ลดราคานะครับตึก Agency ก็ไม่ลดราคาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดู เพนท์เฮาส์นะครับไปดูเพนท์เฮาส์สักหน่อยไม่ได้ไปดูนานแล้วนะครับ เพนท์เฮาส์ก็ไม่ลดราคานะครับยังขายราคาแพงเหมือนเดิมนะครับผม ไปดูพวก ร้านเบนนี่นะครับเผื่อมีรถพวกเบนนี่นะครับลดราคาให้เราได้จัดกันนะ ก็ไม่ลดราคานะครับผมแล้วก็ไปดู ร้านเครื่องบินกันหน่อย เครื่องบินก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ไปดูจักรยานเอ้ยไม่ใช่ฮะเรือก็ไม่ลดราคานะครับ จักรยานสักหน่อย จักรยาน50,000ก็ยังอยู่นะครับไม่ได้เอาออกไปไหนนะเพื่อนๆใครที่อยากได้ก็ไปจัดกันได้ตลอดนะเพื่อนมันไม่ได้เอาออกนะครับ แล้วก็ ในร้านเวฟก็น่าจะไม่มีแล้วนะเพื่อนน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูร้านซีเมียนนะอาจจะมีรถ rare ลาย rare นะครับกลับมาขายนะครับผมให้เราสนใจนะเพื่อนโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่ร้านของพี่เหม่งซีเมียนแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆ ข้างหน้าผมนะครับก็จะเป็น S2000 นะครับผมหรือในเกมชื่อ RT 3000 นั่นเองนะเพื่อนนี่สามารถกดตัว Z ดูได้เลยนะครับ ก็เป็นลายนะครับผมไม่แน่ใจว่าลาย rare ไหมนะแต่รถนี้เคลือบมาด้วยนะเพื่อนดูเด็สีเทาแต่ว่าเคลือบแดงมาด้วยนะครับสวยมากนะครับข้างในแดงนะครับเป็นล้อก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วยนะครับล้อเงามากนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนๆเป็น JDM ที่คนส่วนใหญ่ชอบซื้อไปสะสมกันนะครับ คันนี้นะผมเป็น PR4 นะครับผมคันที่ผมโฆษณาไว้นะฮะเป็นF1 ของ Honda แล้วก็ McLaren นั่นเองนะครับอันนี้ผมเดานะน่าจะใช่นะเพราะดูจากยี่ห้อในเกมนะครับแล้วก็ดูจากรูปทรงนะครับเพราะว่าเขาใช้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม คันต่อมาเป็น BR8 นะครับคันนี้ไม่ได้ลดราคานะเพื่อนๆแต่ก็สามารถให้เพื่อนๆลองได้นะครับว่าเพื่อนๆถูกใจคันไหนมากกว่านะครับอาจจะถ้าถูกใจคันนี้ก็สามารถซื้อคันนี้ไปได้เลยคันนี้จะดูยาวๆหน่อยนะเพื่อนๆนะเหมาะกับสำหรับทางตรงมากๆแรงมากนะครับอันนี้ก็จะกลางๆนะครับไม่ได้ใหญ่เท่าคันนี้แต่ว่าคันนั้นก็จะ balance หน่อยนะครับคันต่อมาเป็น Monroe ครับเพื่อนๆก็ไม่ได้เป็นคันที่เอาออกนะ เป็นคันที่ไม่ได้ rare ขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ใครสายสะสมก็น่าจะมีไว้นะน่าจะเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Lamborghini หรือเปล่านะครับ คันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นนะแต่ว่าคันนี้ผมก็ซื้อไว้เหมือนกันนะเป็นอีกหนึ่งคันที่แบบสำหรับผมนะผมชอบสะสมรถพวกแนวๆนี้มากๆเลยนะครับคันต่อมานะครับเป็น Growler นั่นเองนะครับ เป็น Porsche นะครับผมน่าจะเป็นตัว Cayman นะครับเราดูจาก ไฟท้ายของเขานั่นเองนะครับลายก็น่าจะไม่ใช่ลาย rare นะเพื่อนๆลายแบบนี้นะครับอันนี้ผมเอาบอกตรงๆเลยผมก็แทบจะไม่เคยผมแทบไม่ได้จับ Growler ดีกว่าครับเพราะว่าใน Porsche เนี่ยผมชอบ Growler น้อยที่สุดแล้วนะครับผมชอบพวกแบบพวก Porsche 911 มากกว่านะครับพวกตัว Corvette Retro Corvette ตัวปกติ Corvette SR Corvette S2 อะไรพวกนี้นะผมขับพวกนั้นมากกว่านะครับผมไม่ค่อยได้ขับ Growler เลยนะครับผม โอเคผมในร้านซีเมียนวันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยน่าสนใจนะเป็นรถที่ยังวางขายอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่มีรถ rare เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู test ride ใน LX Kami กันดีกว่านะผม Let's go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็ได้ถึงที่ LX Kami ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูรถที่สามารถ test ได้ในสัปดาห์นี้ก่อนเลยนะเพื่อนๆนี่ก็คือ Raiden นั่นเองนะครับผม ที่คนเขาเอาไปทำแบบเป็น Tesla นั่นเองนะเพื่อนๆนะ แต่คันนี้น่าจะไม่ใช่ Tesla นะครับคันต่อมานะครับผมเป็น GP1 นะครับ McLaren F1 นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่เอาออกไปแล้วนะครับก็ จริงๆอ่ะเพื่อนๆแบบหลายๆคนเนี่ยเขาไปซื้อกันใน LS เขาไปซื้อใน Auto Shop กันนะเพื่อนๆเวลาลูกค้ามาทำนะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่คันที่ลูกค้าเอามาทำบ่อยมากนะครับผม คันต่อมานะครับเป็นMercedes-Benz นั่นเองนะเพื่อนๆตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนนะเพื่อนแต่คันนี้น่าจะเอาออกไปแล้วนั่นเองนะเพื่อนเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นเลยกับหน้าตานะครับอาจจะเป็นรถที่ ถูกใจใช่เลยก็ได้นะสำหรับบางคนนะครับเพราะว่าดูข้างๆครับมีโป่งยื่นออกมาด้วยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ดูน่าสนใจดีนะสำหรับผมนะครับ ก็ ทั้ง3ตัวก็เฉยๆนะจริงๆผมสนใจแค่ F1 คันเดียวนะครับ McLaren F1 คันนี้นะครับเพราะเป็นคันที่ขับมันเสียงท่อลั่นมากนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมไปดูรถที่สามารถ test ในสัปดาห์นี้กันนะครับเป็น Arden นั่นเองนะครับผม Arden คันนี้บางคนบอกว่ามันขายอยู่ที่ไหนครับพี่คันนี้มันอยู่ใน War Stock นั่นเองนะครับผมไปสามารถไปดูได้ใน War Stock นั่นเองนะครับเป็นคันที่บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่แต่มาติดปืนนะใช่ครับคันนี้มันติดปืนนะครับแล้วก็สามารถเอาไปลงแข่งได้ด้วยแต่เวลาเราเอาไปลงแข่งเนี่ยไม่สามารถยิงปืนได้นะครับปืนเนี่ยไม่สามารถแต่งได้นะมันจะเป็นปืนที่แบบเล็กๆติดหน้ารถมาผมก็งงว่าทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ นะมาดูรถที่สามารถ มาดูวิธีการได้นะครับผมก็คือคุณต้องเล่น top 1นั้นเพื่อน LS Car Meet Series Race นั่นเองนะครับ3วันนะครับเท่ากับว่าคุณต้องเล่นภารกิจพิสูจน์Pursuit Race นะครับผมหรือ Street Race ของLS Car Meet นะครับผม3วันนะครับที่1 3วันนะครับคุณก็จะได้ Arden คันนี้ประมาณล้านนิดๆนะครับฟรีๆเลยนะครับผม ก็ เป็นคันที่อีกหนึ่งคันที่ผมชอบนะแต่ผมมองว่าผมไปเก็บเงินซื้อเองดีกว่ามันมาล้านเดียวเองนะแล้วมันก็ไม่ได้เอาออกด้วยนะครับผม ก็มองว่าไม่ได้น่าสนใจสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็จะมีคูณ2นะครับผมคูณ3นะครับของบางอย่างอย่างพวก Time Travel จักรยานนะครับผมใครที่อยากไปลองนะครับก็ลองไปลองดูนะว่ามันคูณนั่นเองนะครับผมคูณ2คูณ3จักรยานนะครับของ Time Travel นะเฉพาะ Time Travel ของจักรยานนะครับแล้วก็ Street Race นะครับผมคูณ3อยู่นะครับใครที่อยากเล่นนะครับว่าอยากได้รางวัลก็สามารถไปเล่นได้นะแถมได้เงินเยอะด้วยนะคูณ3เลยนะคนใช้คนขั้นต่ำนะสำหรับ Street Race ก็2คนนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆสังเกตพยายามจะสังเกตอันหน้าครับนี่จะเขียนว่า Street Race นะครับนี่ไม่เห็นไหมฮะมีหลายด่านอยู่นะครับลองไปเล่นดูสนุกดีนะครับ แล้วก็มีPursuit Race อย่างนี้นะครับผมดูคำหน้าไว้นะครับนี่คือ Pursuit Race นะครับจะเป็นการ Pursuit Race คืออะไรคือการแบบขี่หนีตำรวจนั่นแหละนะครับก็จะมีประมาณ 7-8 อันนะครับให้ลองเล่นดูก็สนุกดีนะครับแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยใช้คน4คนนะครับ4คนคือขั้นต่ำนะครับมากสุด16คนนะครับก็จะใช้คนมากกว่า Street Race นิดนึงนะฮะแล้วความมันก็ต่างกันด้วยนะ Street Race เนี่ยมันแค่ขี่แบบเป็นทางที่เขาทำมาให้นะแต่ Pursuit Race เนี่ยมันขี่หนีตำรวจเลยนะครับสามารถเลือกดาวได้ว่าจะติด3 4 5 ดาวนะครับผมแล้วก็ในสัปดาห์นี้ก็จะมี Open Wheel คูณ3นั่นเองนะครับผม ก็ใครที่อยากลองก็ลองไปลองดูนะไหนๆก็ซื้อ F1 มาแล้วก็ลองไป test ดูนะครับก็เป็นการแข่งที่สนุกนะแต่คนเล่นค่อนข้างน้อยนะเป็นอีกหนึ่งการแข่งที่ผมชอบเล่นนะครับแต่ว่า เพราะข้อดีของมันคือมันเล่นได้คนเดียวได้ไงเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้หลายคนนะครับก็แสดงว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อย่างอื่นก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะ มีแค่นี้นะสำหรับการแข่งขันนะครับผมแล้วก็มี Time Travel จักรยานแค่นั้นเองนะครับผมคูณ2คูณ3ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มี job นู่น job นี่เล็กๆนะครับผม ผมแปลกใจตรงที่แบบว่าไม่มีธุรกิจนะครับหรือว่าไม่มี mission ที่ดูน่าสนใจนะครับคูณเลยแปลกมากในช่วงหลังๆมานะครับ คือรถใหม่เข้าก็ ตรงๆเลยคือก็ไม่ได้ถูกใจไม่ได้ถูกใจผมเลยนะครับเพราะว่ามันเอาเข้าช้ามากจริงๆมันควรจะเอาเข้าอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยด้วยซ้ำนะมันจะเป็นการกระตุ้นคนเล่นได้เยอะมากเลยนะครับผมในช่วงหลังนี่แทบจะหมดไฟไปเลยนะครับจริงๆไม่ได้หมดคอนเทนต์ที่จะทำนะครับแต่ว่า ไอ้ไฟมันก็เรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆไฟในการทำคลิปนะแต่จริงๆอะไม่ใช่แค่นั้นครับเพื่อนๆคือของผมมันมีปัญหามันไม่เหมือนเพื่อนๆไงของผมมันมีปัญหาเรื่องคอมเรื่องเน็ตนะครับมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ลงคลิปถี่เหมือนเมื่อก่อนนะครับอยากจะลงคลิปโอ้โฮวันละ2-3คลิปให้เพื่อนๆดูเลยแต่มันไม่ไหวจริงนะครับการ render คลิปของผมมันช้าลงไปเยอะแล้วนะครับคอมมันไม่ไหวแล้วพอกว่าเพื่อนๆคิดแค่นี้ดีกว่าคลิปเนี้ยกว่าจะออกไปนี่ก็โอ้โฮนานนานอยู่นะครับประมาณแบบผมอัด4โมงเนี่ยสมมุติตอนนี้ผมอัด4โมงไปอีกทีน่าจะสัก2-3ทุ่มเลยดูทรงแล้วนะครับโอเคครับผมก็ในสัปดาห์นี้ก็บ่นกันพอสมควรนะครับบ่นอีกแล้วนะครับบางคนบอกพี่จะบ่นอะไรนักหนาโอเคก็ขออภัยด้วยนะครับก็มันเป็นความน้อยใจนะครับคอมไม่ไหว <chuckles> โอเคครับผมในสัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับก็ลองไปหาอะไรลองทำดูนะลองเปลี่ยนจากพวกไฮคายงคาโยลองไปทำอย่างอื่นดูนะว่าสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยรถที่เพื่อนๆควรซื้อก็ในสัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยมีด้วยนะหรือต่อให้มีนะต่อให้3คันนี้มัน rare ก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แพงนะแต่ละคันนี้ก็ถูกมากๆนะครับก็ไม่ได้แพงจนโอ้โฮเพื่อนๆซื้อไม่ไหวแน่นอนนะครับโอเคผมก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรอีกก็สามารถเม้นบอกไว้ได้นะครับหรือมีอะไรสงสัยก็สามารถเม้นถามกันไว้ได้นั่นเองนะครับผมโอเคผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและก็ทุกการกดไลค์เลยนะครับบ๊ายบายครับ